สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี นะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว สอง ระบบติดแก๊ส ซี เอ็น จี นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะคะ อยากได้รถที่ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ คันนี้นะคะก็ตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณ สี่พัน กลางๆเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นโหมดกรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ เดี๋ยวเราขัดโคมไฟให้เลยนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้า หัวน็อตด้านในนะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะ มาตรงกระจกมองข้างนะคะมือจับประตูสีด้านนะคะ คันนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกันรอยมือจับประตูนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะคะ มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ได้รถไปสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้นะคะ ถือว่าราคาไม่แรงนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ รอบบอย รอบคันนะคะ ไม่มีการชนหนักเลย อาจจะมีรอยเฉี่ยวชนบ้างนะคะ ก็รถเพิ่งเข้ามาเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องกังวลเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็โครงสร้างเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับประกันนะคะ เพชรยนต์คัดรถคุณภาพเกรด เอ นะคะ มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องของการชนหนักเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตด้วยนะคะ แล้วก็ติดในส่วนของสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ไฟด้านท้ายดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะ ด้านล่างนะคะมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังสองจุดเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี นะคะ มาจากโรงงานนะคะ คันนี้รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ใช้งานได้ทั้งสองระบบเลยทั้งแก๊สทั้งน้ำมันเลยนะคะ ก็ตอบโจทย์นะคะ น้ำมันช่วงนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะใช้คันนี้ไปก็ถือว่า อ่าประหยัดช่วยประหยัดน้ำมันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นสีครีมๆเนาะระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะอันนี้ก็เป็นใช้ระบบแก๊สเนาะสวยๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูเนาะว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ อ่านี่เลยนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมเนาะตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ เครื่องเล่นเสียงก็เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เปิดไฟตัดหมอกเนาะด้านหน้ารถนะคะ ติดเพิ่มมานะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ คันนี้ คอนโซลนะคะเขามีในส่วนของที่เก็บสัมภาระให้สองฝั่งนะคะสองด้านล่างกับด้านบนนะคะ เก็บได้ทั้งสองที่เลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยนะฝ้าเพดานอาจจะมีร่องรอยขระยันบ้างนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะเช็ดออกให้เท่าที่เช็ดได้นะคะ ไฟนะคะ ติดครบทุกดวง สวยๆเลยนะคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถราคาไม่แรงผ่อนสบายๆอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีครีมสีเบจนี้เนาะก็สวยๆเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับประกันได้เลยนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ ราคาไม่แรงด้วยใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ รับรองว่ารถราคาไม่แรงแบบนี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้เขาติดแก๊สจาก C ติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานนะคะ ก็คือลงเล่มให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรวจสอบได้เลยนะ รับประกันว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็ยังถือว่ามีพื้นที่ในการใช้สอยในการวางสัมภาระเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ด้านล่างโครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้า ด้านล่างข้างไปอีกก็จะมีในส่วนของล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้นะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านหลังสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ ใครที่สนใจนะคะห้ามพลาดนะคะรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ นัดยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคันนี้เพราะว่าราคาถูกมากๆเลยนะคะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน กลางๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวสองระบบเนาะในส่วนของน้ำมันก็จะเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อยซีซีนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะอันนี้ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปัดฝุ่นอะไรเลยนะคะอาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะคะ แต่รับรองว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนเครื่องมาไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคันหน้านะคะคันหน้าเดิมๆหัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่สติกเกอร์มกก็มีอยู่นะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี ติดแก๊ส ซี เอ็น จี นะคะ ปี สองพันสิบ นะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ใครสนใจก็อย่างที่บอกนะคะ ให้เบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ